นี่ครับ ถั่วร้านยายแห้งนะครับกำแพงเพชรนะครับรถยูนะครับ ก็จะเจอกันได้ทุกวันนะครับ ก็จะมีข้าวเกรียบว่าวแล้วก็อะไรนะ อันนี้อะไรข้าวเกรียบปลาทอด แล้วก็ signature ของเขานะครับ ก็จะเป็น อันนี้อะไรนะ
เมี่ยงคำ
เมี่ยงคำครับ อร่อยจริงครับนี่ของยายแห้งนะครับ นี่เมี่ยงคำยายแห้ง
แหะ
นี่ครับ ดูทรงนี่ครับคลาสสิกแน่นอน แล้วก็ถั่วต้มนะครับ
อย่านะ
แล้วก็นี่เด็กเกาะร้านครับ
ครับผม
กินอะไรบ้างจ๊ะ นี่ถั่วพ่อสั่งถั่วมาให้แล้วเนี่ยยี่สิบบาทอ่ะ
เอาอะอะไรเนี่ย
อ่า อันนั้นอันหนึ่งบอกเขาที่เอาอะไรข้าวเกรียบว่าว
เขาจะบ้ารัก
แล้วก็อะไรอีก
เรา
แล้วก็ถั่วเอาไหมถั่วอันนึง เดี๋ยวพ่อจ่ายตังค์ไป หยิบถั่วไปด้วยเอาตังค์ที่แม่มาในกระเป๋าบอกเอาตังค์ให้พ่อหน่อยสี่สิบบาทบอกเลย
ครับก่อนดิ เออครับ
อ่าโอเค ได้แล้วครับบอกเลย
ได้แล้วครับ
เออ
วิ่งตาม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 